นี่คือบูธของ eBay นะคะ นี่บูธ E นี่เจ้าหน้าที่ eBay มีอยู่หนึ่งนะคะ โอ้โห บูธ eBay คนสนใจมากเลยค่ะ ลงทะเบียน eBay กันเต็มเลยค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่จากสิงคโปร์บูธ eBay ค่ะ นี่ นี่คือบูธ eBay นะคะ
มาเยี่ยมบูธ eBay ได้นะคะ
เป็น seller eBay ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนสามารถมาได้นะครับและพรุ่งนี้นะครับ
ทำไมเบา เดี๋ยวดูซิว่าได้อะไร
ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็น
combo
ได้สองอันค่ะ
ได้ค่ะ
หรือสติกเกอร์หรือ card holder ค่ะ
ได้ ทุกคน ทุกคนแม่อยู่ที่การ์ด eBay นะ กับเจ้าหน้าที่ eBay ค่ะ สวัสดีค่ะ แชร์หมดเลยแล้วเดี๋ยวลง YouTube ให้ ลงให้ทุกคนมาเล่น eBay Thailand ว้าว เนี่ยลุ้นลุ้นรองเท้า eBay อยู่นะทุกคนลุ้นรองเท้า eBay นะ
การ์ดโปเกมอนก็มี
ได้แล้วก็ใครมาร่วมสนุกที่บูธ eBay นะคะ seller eBay ทั้งหลายพี่ก้าจะได้กระเป๋าแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ในบูธ eBay อย่าลืมมากันเยอะๆนะเหลืออีกสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เรามีทีมโซเชียล
ของที่แจกในงานนะคะ เดี๋ยวมี lucky draw รองเท้า eBay ด้วยค่ะ รองเท้า eBay ที่ collab กับ Nike นะคะ ดูบรรยากาศของ eBay
ติดตามการเติบโตของนักกีฬาได้ติดตามการ
คนสนใจบูธ eBay กันมากเลยค่ะ นี่
การทำทีมฟุตบอลจริงๆด้วย passion
คนสนใจบูธ eBay กันมาก
แล้วก็แน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่งาน ก็ไม่ได้ดูเรื่องการระดับโลกนะครับทุกคน เออแล้วคุณเนี่ยก็จะได้ add หน้าของตัวเอง add character ของตัวเองเข้าไปในในเกมของเราด้วยที่จะเจอเกมต่างๆ
ทุกคนจ๋าตอนนี้เบียร์อยู่ที่บูธ eBay นะคะ eBay Thailand มาออกบูธในงานการ์ดด้วยนะ วันนี้พี่เออยู่ที่งานที่ชื่อว่า Bangkok International Card Show นะคะ แล้วก็ eBay นะคะคือหนึ่งในสปอนเซอร์ในการมาออกงานนี้ด้วยนะ และหากน้องๆคนไหนมาที่งานนะคะ งานจะมีการจัด สอง วันก็คือวันนี้วันนี้นะคะก็คือวันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ถ้าเกิดคนมาที่บูธของ eBay เมื่อคุณลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ เรา แล้วก็มา Lucky Draw นะคะ ก็จะมีกระเป๋า นะคะ จะมีกระเป๋าจาก eBay ให้นะ แล้วก็จะมีของที่ระลึกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น ดูนะว่าคุณจะได้ Lucky Draw อะไรนะคะ มันจะมีสติกเกอร์ มีปากกานะ แล้วก็มี เอ่อ card holder ว่าพี่ดีใจมากพี่ได้ card holder เดี๋ยวนะจะโชว์ card holder จาก eBay นะคะนี่ นี่ก็จะเป็นสำหรับใส่การ์ดต่อไปก็จะพกตัวนี้เลยนะ ใส่การ์ดของ eBay นี่ข้างในนี่จะเป็น card holder แบบนี้นะคะ ในการใส่การ์ดอยากให้ทุกคนมากันนะคะ มากันเยอะๆเลยลงทะเบียนนะคะ บัตรเข้างานเนี่ยคือ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเกิดมา สอง คนเนี่ยจะเหลือแค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีของที่ระลึกอีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีการจับ lucky draw นะคะ lucky draw ก็คือ เป็นรองเท้านะคะ เป็นรองเท้าระหว่าง eBay นะคะ X กับ Nike นะคะ Nike ทางนั่นเอง นี่นี่นี่รองเท้าอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเอาให้ดูนะ มีรองเท้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ งานคนเยอะมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พี่อยู่กับพี่เหมือนนะคะ แล้วก็คุณ
คุณดักลาสค่ะ
คุณดักลาสจากที่ headquarter ที่ฮ่องกงนะคะ ทุกคนค่ะลองฟังทิศทางของ
ค่ะ
eBay กันนะ เราแบบว่าจะได้กำลังใจในการขายในการทำ eBay กันนะคะ พี่เหมือนจะคุยอะไรกับพี่น้อง eBay บ้างคะ
สวัสดีค่ะ seller ทุกท่านนะคะ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเอิ่มตัวเอ่อ category collectible หรือ trading card เนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดมากนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นหนึ่งใน category ที่ทางทีม eBay ของเราเนี่ยเอ่อเน้นย้ำให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นผู้ขายคนไหนที่ขายอยู่แล้วเนี่ยคิดว่ามาถูกทางแล้วนะคะ ถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรติดต่อกับทางทีมงาน eBay Marketing Thailand ได้เรายินดี เรามีทีมงานที่จะให้ข้อมูลแล้วก็คอย support ทุกท่านค่ะ ตอนนี้รอให้ทุกท่านเข้ามาขายในตลาด
ค่ะ
eBay อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ Douglas, would you say uh, would you like to say like something to like the prospective like eBayers or current existing eBayers?
Yeah, sure. So yeah, I'm happy to be here to represent eBay. So trading card and uh, collectible is actually a very big uh, future in eBay. So we have Golden, we have uh, a lot of people here. So you know, we see a lot of uh, opportunity in Thailand. So hopefully we can see you uh, somewhere in Thailand and to become an eBay seller. Thanks a lot.
ย่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราจะลุยๆ ขายของการ์ดนะคะ ที่จะทำกำไรในตลาด eBay กันนะคะบา
ค่ะ
ย